ครับ สวัสดีครับ วันนี้ จะมาสอนวิธีการ ใช้งานดาวเทียม ยี่ห้อนี้เลยครับ รุ่นนี้ครับผม วิธี นี่คือหน้าตาของรุ่นนี้นะครับผม นี่ครับ ขั้นเริ่มแรกก็จะสอนในการ ใช้งาน เปิดขี้น้ำอะไรเงี้ยแต่เราทำเป็น ช่วงๆแล้วก็พี่น้องก็เข้าไปดูกันเอาเองนะครับผม นี่เรามาเปิดดูกันเลย วิธีการเปิดเครื่องรุ่นนี้นะครับ ปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กดค้างไว้ มาอย่างนี้แล้วก็ปล่อย แล้วทีนี้ก็เขาจะโหลดของเขาเอง ก็เป็นเมนูภาษาไทยระหว่างโหลดนะครับดูเมนูกันก่อน เมนูภาษาไทยเล่นง่ายครับ เล่นง่ายมีทั้ง AIS ก็ไม่มี AIS นะแต่ว่านี่เป็นวิธีในการสอน ในการเล่นนะครับเป็นไงสวยไหมครับ ทีนี้เราก็จะมาสอนเรื่องการ เล่นเกลียวน้ำหรือขี้น้ำนะเปลี่ยนสีขี้น้ำอย่างนี้ครับ มาแล้วนี่ดาวเทียมลงแล้วครับผม สอน บาร์ข้อมูลนี่คือบาร์ข้อมูล ของดาวรุ่นนี้นะครับผมนี่ลัดลองตะวันออกนะครับผม เข็มความเร็วนะครับผมอันนี้บอกสถานะของเครื่อง แล้วก็นี่สีเกลียวน้ำหรือขี้น้ำปิดเปิดนะครับผม ที่เวลา โอเคนะนี่ตีมีการตีเส้นให้เรียบร้อยน่าใช้มากรุ่นนี้ ก็เป็นปุ่มกดนี่เมนูภาษาไทยที่ผมจะมาสอนตรงนี้นะครับผมขี้น้ำหรือเกลียวน้ำนะ การใช้ปิดเปิดเกลียวน้ำนะครับปิดง่ายเปิดง่ายสังเกตตรงนี้ นี่สีอันนี้ปิดอยู่ เริ่มกันเลยเราจะมา เปิดเกลียวน้ำก่อน เปิดขี้น้ำหรือเกลียวน้ำ ก็ให้เปิดปุ่มนี้นะครับกดลงไปเลยหนึ่งครั้ง เห็นไหมมันจะบอกว่าเปิดเกลียวน้ำนะตรงนี้ก็เปิดละ ทีนี้เราต้องการเปลี่ยนสีนะเปลี่ยนสีขี้น้ำหรือเกลียวน้ำของ แล้วก็ มานี่เลย นี่สีอยู่นี่วิธีการเปลี่ยนสีอยู่นี่ กดไปนะ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสีได้เปลี่ยนสีได้ เห็นไหมสีเหลือง สี ต่างๆกดไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการ เห็นไหม กดไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแต่เราชอบสีอะไรก็แล้วกันสีแดง เห็นไหม ทีนี้เราก็ทำงานแล้วก็ได้แล้วเป็นสีได้แล้วทีนี้ จะปิด เราทำงานเสร็จแล้วเราก็จะปิดนะครับก็ ปุ่มเดิมครับกดอีกทีหนึ่งก็จะปิดนะครับหน้าจอก็จะบอกว่าปิด เกลียวน้ำหรือขี้น้ำ มา เสร็จครับเรียบร้อยเล่นง่ายๆไม่ยุ่งยากครับผมเห็นไหมครับนี่ก็เป็นปุ่มย่อขยายนะแถมนิดหนึ่งนี่ก็คือย่อขยายง่ายๆครับรวดเร็วทันใจ เล่นง่าย เอาเส้นถูกกฎหมายแล้วก็มีพร้อมนะรุ่นนี้ใช้ได้เลย น้ำลึกน้ำตื้นก็บอกเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นในการบอกว่าในการยิงดาวรุ่นนี้เป็นยังไงนะครับผม